มื้อนี้ลุงพรออกมานาเนาะ ก็มีสมุนออกมาต้อนรับ เด้ ป๊อปปี้ ป๊อปปี้นี่ปกติสิหางยาวเด้ ซื้อมาแบบหางยาวๆเลย แต่ มื้อหนึ่งจักไปเฮ็ด หยังมาจักไปถูกหยังมาหางอักเสบ ก็เลยพาไปหาหมอ ก็ หมอตัดสินใจให้ตัดหางออกเนาะก็เลยเป็นหางด้วนแบบนี้เลย ป๊อปปี้ แล้วก็มีซัตเตอร์กับ แตงไทยเอ้ยแตงโมเนาะนี่กำลังแล่นมาแตงโม อันนี้ก็ซื้อมาใหม่เนาะหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ก็สิเฮ็ดจ้อยเอ้อปล่อยไว้เป็นหางยาวคือเก่าหั่นล่ะ เนาะ ซัตเตอร์ซัตเตอร์มาแล้ว แตงไทยอยู่ในพู้นอยู่ นี่บ่เห็นออกมาครับก็สิอยู่พุ่นละแตงไทย อันนี้เป็นคอกสุนัขของลุงพรนะครับ ที่ เอามาอัปเดตสู่พี่สู่น้องเบิ่งใน อ่า คลิปสั้นเนาะครับผม มาสู่พี่น้องเบิ่งบ่ได้ อัปเดตสู่พี่สู่น้องเบิ่งโดนแล้วสำหรับสวนลุงพรเนาะ สำหรับไก่ก็ยังมีอยู่แต่บ่หลายเนาะมีแต่ลูกเจี๊ยบลูกไก่น้อยหลายเนาะ